ก็จะเป็น product ใหม่นะครับที่เราเพิ่ง launch ออกมานะครับเมื่อ คิว หนึ่ง ที่ผ่านมานี้นะครับ มาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า PAM เนี่ยหรือว่า Privileged Access Management เนี่ยมันต่างจากพวก Identity พื้นฐานปกติทั่วไปอย่างไรบ้างนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย PAM เนี่ย จะเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีนะครับที่เขาที่จะเข้ามาช่วยเราในเรื่องของการ manage control รวมไปถึงเรื่องของการ monitoring นะครับการเข้าถึงพวก asset ต่างๆนะครับที่สำคัญนะครับในองค์กรของทุกท่านที่มีการใช้งานอยู่นะครับโดยไอตัว PAM เนี่ยนะครับจะเข้ามา control Account นะครับมาโฟกัสในส่วนของ Account ที่มีสิทธิ์ระดับสูงๆนะครับอย่างพวก root พวก admin account ต่างๆนะครับพวกสิทธิ์พวกนี้นะครับหรือว่าเทียบเท่านะครับซึ่ง ประเด็นคือถ้าหาก Account พวกนี้นะครับไม่ได้ถูกรับ การควบคุมการ control การใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยนะครับเวลาบางทีถูกเอาไปใช้ใช้งานในทางที่ที่ไม่ดีแล้วเนี่ยนะครับความเสียหายนะครับที่มาจากการใช้งานผ่านพวก privilege account พวกนี้นะครับมันจะสร้างความเสียหายให้องค์กรได้ค่อนข้างเยอะนะครับ โดยคอนเซปต์ก็คือ PAM เนี่ยนะครับจะทำการเก็บพวก account เหล่านี้นะครับไว้ในที่ที่ปลอดภัยหรือเราเรียกมันว่า vault นะครับ การใช้งาน Account พวกนี้นะครับในการล็อกอินเข้าระบบอะไรต่างๆก็ตามนะครับจะต้องถูก PAM นะครับเป็นคนให้สิทธิ์ในการเข้าถึงนะครับ PAM จะบังคับให้เรา ใช้งานตามที่เขากำหนดเอาไว้นะครับเมื่อใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ PAM ก็จะทำการตัด session นะครับเคลียร์ session นั้นทิ้งออกไปนะครับไม่ให้มีการเอาถูกเอาไปใช้ซ้ำหรือใช้งานต่อได้นะครับเรียกง่ายๆก็คือมีการระบุ ระยะเวลานะครับในการที่เอาไปใช้งานหรืออะไรพวกนี้นะครับชัดเจนนะครับไม่สามารถที่ session อื่นจะเอาไปล็อกอินใช้ซ้ำได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งหลังจากที่มีการใช้งานแล้วแน่นอนก็คือจะต้องมีในเรื่องของการที่เก็บข้อมูลนะครับเก็บบันทึกต่างๆ log นะครับ เพื่อที่อะไรนะครับเพื่อที่สามารถตรวจสอบย้อนหลังได้นะครับในเรื่องของการที่ คนที่เข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาทำอะไรบ้างนะครับเราสามารถเรียกดู log ดูลักษณะของ video capture หรืออะไรต่างๆนะครับมันก็จะมีการเก็บข้อมูลพวกนี้ไว้ด้วยนะครับโอเคนะครับ พูดถึง PAM นะครับแน่นอนมันโฟกัสไปที่ privilege account นะครับตัวอย่างของ privilege account เนี่ยหลักๆมีอะไรบ้างนะครับก็แน่นอนก็คือพวก root พวก admin account ต่างๆนะครับ local administrative account พวก domain admin นะครับรวมไปถึงพวก application account service account ต่างๆด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งที่ PAM จะมาโฟกัสนะครับ โอเคมาพูดถึงในเรื่องของความเสี่ยงนะครับแล้วก็ threat ต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับตัว privilege account เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ข้อมูล หลักๆเลยนะครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของการโจมตีนะครับที่สร้างความเสียหายนะครับหลักๆเนี่ยมาจาก การใช้งานผ่าน privilege account credential แน่นอนแหละนะครับแฮกเกอร์แฮกข้อมูล account พื้นฐานปกติทั่วไปนะครับสิทธิ์ในการเข้าถึงอะไรพวกนี้ของ user พื้นฐานปกติทั่วไปเนี่ยบางทีมันไม่มีสิทธิ์ไม่มี permission ในการเข้าถึง resource ต่างๆ ได้มากเท่าที่ควรนะครับ แล้วก็ในทางกลับกันถ้ากรณีแฮกเกอร์แฮกหรือว่าได้ข้อมูลในส่วนของ privilege account admin เอย root เอยอะไรพวกนี้นะครับ ความเสียหายค่อนข้างสูงมากนะครับ แล้วก็ เรื่องของ lack of visibility นะครับ เราไม่มี visibility ในการเข้าถึงหรือว่าควบคุมดูดูการใช้งานต่างๆนะครับของ privilege account พวกนี้นะครับ ว่าเขาเข้าไปเนี่ยเข้าไปทำอะไรบ้าง เข้าไปปรับเปลี่ยนแก้ไข นะครับ การใช้งานหรือระบบหรือ system อะไรของเราบ้างนะครับ มีการในเรื่องของการจัดสรรนะครับในส่วนของพวก privilege account เนี่ยนะครับเกินนะครับรวมไปถึงพวกรหัสผ่านอะไรพวกนี้นะครับไม่ไม่มีการตั้ง ให้มีความ security ที่ค่อนข้างสูงนะครับอาจจะตั้งเป็นลักษณะของ password ที่สั้นๆ ง่ายๆนะครับ บางทีเข้ามา brute force ไม่นานก็ได้ password ไปแล้วนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการแชร์ account นะครับ password นะครับอันนี้ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับ ในปัจจุบันส่วนใหญ่เนี่ย แอดมิน password อะไรเงี้ยนะครับอาจจะตั้งกันค่อนข้าง security นะครับแต่ว่ามีการแชร์กันนะครับแอดมินองค์กรมี สามสี่ ท่านอย่างเงี้ยนะครับก็ทุกคนจะรู้เอ่อ username password ที่เป็นแอดมินอยู่นะครับแต่พอเวลามีการแชร์กันเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ log มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าเฮ้ยมันมาจาก account ที่เป็นแอดมินนะครับเข้ามาเมื่อเวลานู้นเวลานี้แต่ว่าไม่สามารถอ่า verify ได้ว่าใครล่ะเป็นคนล็อกอินผ่าน account admin ตัวนี้เข้ามานะครับเพราะ สามสี่ คนรู้จักรู้ในส่วนของ username password เหมือนกันหมดนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการทำ hard code เรื่องของการทำพวก embedded credential ด้วย นะครับซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงนะครับ โอเคนะครับมาพูดถึงในเรื่องของอ่า FortiPAM Overview นะครับ ก็ Key Function นะครับหลักๆเลยก็คือ ตัว PAM เนี่ยนะครับก็จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการ manage นะครับ account แล้วก็ credential ต่างๆนะครับในที่นี้ก็คือ PAM จะเป็นคนมีหน้าที่เก็บ privilege account นะครับไว้ใน vault นะครับแล้วก็ user นะครับต่างๆเนี่ยนะครับที่ต้องการจะเข้าไป ล็อกอินนะครับก็จะต้องทำการทำ process พวกนี้นะครับโดยผ่านตัว PAM นะครับ PAM PAM จะเป็นคนบริหารจัดการให้นะครับ ไม่มีการ แจกจ่ายหรือว่า distribute ในส่วนของ username password ไปให้ end user ในการทำการล็อกอินเองนะครับ อ่า session อะไรพวกนี้ทั้งหมดนะครับ จะถูกอ่าทำผ่านตัว PAM เป็นหลักนะครับ ก็จะช่วยลดในเรื่องของความเสี่ยงนะครับ ที่จะเกิดขึ้นจากการเล็ดลอดในส่วนของพวก credential ต่างๆนะครับ เพราะว่าเราไม่มีการกระจายหรือว่ามีการแจกจ่ายในส่วนของอ่าพวก credential ที่เป็น username password ต่างๆ ไปให้ user นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ control ในส่วนของ privilege user access ด้วยนะครับ แน่นอนแหละนะครับเรา provide ในเรื่องของ credential ให้เขานะครับ เรายังควบคุมนะครับทำ authorize ในการ access นะครับ ให้เขาใช้งานได้เฉพาะในส่วนของ specific พวก resource ต่างๆนะครับ ว่าในสิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องใช้ได้รับอนุญาตให้ใช้หรือว่าสามารถเข้าไปใช้งานได้นะครับ PAM ก็จะให้ least privilege access นะครับ ก็ให้เท่าที่จำเป็นแหละนะครับ อยากใช้อะไรก็ให้ แล้วก็มีจะมีการตรวจเช็คดูก่อนด้วยนะครับว่าเลเวลในการใช้งานของเขาเนี่ยนะครับที่ขอสิทธิ์ในการ access เนี่ยเขาเป็นเลเวลไหนนะครับ มีความสามารถในการ access หรือทำพฤติกรรมอะไรพวกนี้ได้มากน้อยขนาดไหนบ้างนะครับ รวมไปถึงอย่างเช่น เราสามารถทำในเรื่องของพวก approval ได้อย่างเงี้ยนะครับ PAM สามารถทำ approval ได้ถึงเอ่อสามสาม tier เลยนะครับสามเลเวลเลยด้วยกันนะครับ รวมไปถึงทำในเรื่องของพวก ทำ time time control limit time ต่างๆนะครับทำให้เขา check in check out นะครับเข้ามาใช้งานนะครับ บางทีเราอนุญาตให้เขาใช้งานนะครับให้ใช้งาน สามสิบ นาทีอย่างเงี้ยนะครับครบ สามสิบ นาทีปุ๊บตัว PAM จะเข้าไปเปลี่ยนนะครับ password นะครับแล้วก็ session นั้นก็จะไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็จะถูก terminate ทิ้งไปนะครับ สามารถใช้งานได้ตามระยะเวลาตามช่วงเวลาที่แอดมินเป็นคนกำหนดให้กำหนดสิทธิ์ให้เท่านั้นนะครับ ซึ่งในการ config เนี่ยนะครับก็จะตัว PAM FortiPAM เนี่ยสามารถกำหนดเวลาได้ตั้งแต่ สาม จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับพอครบถ้วนตามเวลาที่กำหนดแล้วนะครับ ตัวระบบก็จะเข้าไปทำการเปลี่ยน credential เปลี่ยน password ให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ รวมไปถึงนะครับ FortiPAM ตัวนี้ก็จะเข้ามาเติมเต็มในส่วนของ Solution ซี ที เอ็น เอ นะครับของ Fortinet เรานะครับ ต่อไปเวลาจะเข้ามาใช้งานตัว FortiPAM นะครับ ก็จะ PAM เนี่ยจะไป integrate ในกับตัว อี เอ็ม เอส นะครับ หรือว่า Endpoint Management Server ของเราเนี่ยนะครับ ที่จะเก็บรวบรวมในส่วนของพวกเอ่อ Health รายละเอียดต่างๆของ Client นะครับ เก็บรายละเอียดของ ซี ที เอ็น เอ tag เอาไว้นะครับ เราสามารถเอา ซี ที เอ็น เอ tag ตัวนี้มา reference ในการทำ privilege access นะครับ resource ต่างๆนะครับว่า user หรือว่า client นะครับที่มีการใช้งานผ่าน endpoint ตัวนี้นะครับ เขาสามารถเข้าเข้าถึงหรือ access resource ในองค์กรต่างๆ ได้ระดับไหนบ้างนะครับ เป็นไปตามที่เงื่อนไขที่ระบุไว้หรือเปล่านะครับ แล้วก็สุดท้ายเรื่องของการ monitoring นะครับอพอเข้ามาเข้าถึงได้เข้าใช้งานแล้วนะครับ ตัวระบบก็จะทำการ monitoring ดู activity ต่างๆนะครับทำ session activity นะครับ monitoring ให้เรานะครับ ในที่นี้ก็คือทำ เอ่อ risk monitoring record session เอาไว้นะครับว่ามีการเอ่อเข้าเข้ามาใช้งานนะครับ ปรับเปลี่ยนแก้ไข configuration อะไรไว้บ้าง มีการทำในเรื่องของ keystroke เช็คในเรื่องของ mouse เอ่อ movement ต่างๆทำ video recording ไว้ด้วยนะครับ แน่นอนนะครับหลังจากเวลามีปัญหาหรือต้องการ tracking ย้อนหลังนะครับ ก็สามารถเรียกดูรายละเอียดต่างๆ ตัวนี้นะครับ ที่ระบบทำการ monitoring เก็บไว้ได้นะครับ อันนี้ก็คือหน้าที่ key function feature หลักๆ ของตัว FortiPAM นะครับ โอเคนะเมื่อกี้พูดถึงแล้วว่ามันมาเติมเต็มในส่วนของการใช้งาน ซี ที เอ็น เอ นะครับ ภาพเนี่ยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือเอ่อ FortiPAM นะครับ จะทำตัวเองอยู่ในจุดตรงกลางตรงนี้นะครับ เป็นเหมือน Application Gateway นะครับ ก็ไม่ว่าเราจะเอ่อ connect นะครับจาก Client นะครับจากจุดไหนก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอยู่ในองค์กรนอกองค์กรอยู่บ้านอยู่จุดต่างๆนะครับ ก็จะ connect มาที่ FortiPAM นะครับ เพื่อทำการตรวจเช็ค verify ในส่วนของ ซี ที เอ็น เอ tag ก่อนนะครับ แล้วถึงจะ remote นะครับ กระโดดจากตัว PAM เนี่ยนะครับ วิ่งไปยัง ล็อกอินไปใช้งานในในส่วนของ critical server หลังบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือตัวพวก network firewall router รวมไปถึงพวก critical system ต่างๆนะครับ โดยผ่าน PAM PAM จะเป็นตัวเป็น proxy gateway นะครับ ในการที่จะควบคุมการเข้าถึงนะครับ ไปยังจุดต่างๆให้เรานะครับ โอเค มาพูดถึง FortiPAM Solution Component บ้างนะครับแล้วมันประกอบด้วย Component หลักๆอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นตัว FortiPAM Server นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ทำตัวเองเหมือนเป็น proxy นะครับ ก็อยากจะ connect นะครับ ไปยังระบบงานหลังบ้านนะครับ ไปยัง server ครับ critical server infrastructure หลังบ้านต่างๆ ที่ที่ถูก manage โดย FortiPAM นะครับ ก็ client ครับจำเป็นที่จำเป็นที่ต้อง connect มาผ่านตัว PAM นะครับ แล้วก็ใช้ PAM เนี่ยกระโดดไป connect ไปหา endpoint ปลายทางอีกทีหนึ่งนะครับ โดยที่ PAM ก็จะทำการควบคุมนะครับ บริหารจัดการการเข้าถึง resource ต่างๆ ตามเงื่อนไขตาม policy ตาม privilege access ที่เขามีนะครับ หรือว่าที่แต่ละ user มีที่แต่ละ endpoint นั้นๆ มีสิทธิ์ในการเข้าถึงได้นะครับ แล้วก็ component อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัว FortiClient นะครับ FortiClient เนี่ยก็จะมาช่วยเติมเต็มหรือว่าเพิ่มในภาพของถ้าเราต้องการตรวจเช็คในเรื่องของ health นะครับ ในส่วนของ endpoint ที่จะ connect เข้าไปถึงในส่วนของ server ปลายทางนะครับ FortiClient ก็จะช่วยเติมเต็มในภาพของ Zero Trust Network Access หรือว่า ซี ที เอ็น เอ ให้เรานะครับถามว่าแล้วมันต่างกันยังไงนะครับ หลักๆเลยก็คือถ้าเป็นการใช้งานเนี่ยเนื่องจาก Target Server ปลายทางหรือว่าพวก Critical Resource ต่างๆ ในองค์กรเนี่ยมันบางทีมันไม่ใช่เป็นการเข้าใช้งานผ่านพวกเว็บเบราว์เซอร์เพียงเดียวนะครับแน่นอนถ้าเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยนะครับเราสามารถ connect ไปที่ PAM ตรงๆได้นะครับแล้วก็เข้าผ่านเว็บจาก PAM เข้าไปนะครับก็ถ้าถ้าพฤติกรรมการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับมันก็จะค่อนข้างง่ายนะครับเนื่องจากไม่ต้องมี client มา install นะครับแต่มันมีข้อจำกัดนะครับบางอย่างเนี่ย ถ้าเข้าผ่านเว็บโดยทั่วไปเนี่ยบางทีมันทำพวก advanced feature บางอย่างเนี่ยมันบางทีมันใช้งานไม่ได้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าเรามีการทำพวกเอ่อ Secure Shell เข้าผ่านเข้าเป็นการใช้งาน Secure Shell Server โดยที่มีอ่า integrate กับพวก Multi Factor Authent อะไรพวกนี้นะครับบางทีการเข้าผ่านใช้งานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ที่เป็น Secure Shell เนี่ยมันอาจจะใช้งานได้ไม่ครบถ้วนฟีเจอร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต้องถูกบังคับนะครับให้เชื่อมต่อผ่านพวก native application อ่า application แทนนะครับในที่นี้ก็คืออาจจะต้องเข้าผ่านอ่าแอปที่เป็น Secure Shell ตรงๆนะครับเข้าไปยังอ่า endpoint ตัวนั้นนะครับก็ความแตกต่างก็คือพอใช้ผ่าน native app นะครับก็หนึ่งก็คือมันจะต้องมีในเรื่องของการลงแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ข้อดีมันก็คือทำในเรื่องของพวกสามารถทำพวก full feature ต่างๆนะที่บางทีการทำงานผ่านเว็บแอปพลิเคชันทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่รองรับก็ได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของอย่างกรณี FortiClient อย่างเงี้ยนะครับนอกจากทำในเรื่องของ ซี ที เอ็น เอ แล้วบางทีมันควบคุมช่วยควบคุมในเรื่องของการทำพวก Secure File Transfer นะครับผ่านพวก Native App พวกเอ่อ WinSCP พวก เอส เอ็ม บี Protocol อะไรพวกนี้ต่างๆได้ด้วยนะครับนอกจาก FortiClient แล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีทางเลือกหนึ่งเหมือนกันนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการติดตั้งในส่วนของ extension นะครับบาง user บางกลุ่มหรือ client บางคนไม่อาจจะไม่อยากติดตั้งในส่วนของตัว FortiClient นะครับก็สามารถใช้งานผ่านพวก Chrome extension Firefox extension อะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะมี limitation บางส่วนนะครับซึ่งเดี๋ยวอาจจะมีพูดถึงต่อไปในในสไลด์ถัดไปนะโอเคนะครับอันนี้เป็น key function นะครับก็จะมีในเรื่องของการทำ approve อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วนะครับก็สามารถขอในเรื่องของการสิทธิ์ในการ approve นะครับขอเข้าถึง resource ต่างๆนะครับก็รองรับถึงสาม level สาม tier นะครับในการที่จะทำ approve ต่างๆนะมีการเก็บ session นะครับมีการเฝ้าระวังตรวจเช็ค session ทำ audit ต่างๆนะครับของ session ที่เข้ามาถึงแล้วนะครับทำในเรื่องของ schedule credential ต่างๆนะครับการเข้าถึงการใช้งานผ่านโปรโตคอลต่างๆแล้วก็ทำ time limit นะครับทำ check in check out นะครับกำหนดเวลาระยะเวลาในการใช้งานได้นะครับตามเงื่อนไขที่ระบุเอาไว้ ในส่วนของ Access Security นะครับ ก็มาพูดถึง FortiClient อ่า FPAM นะครับหรือว่า FortiPAM นี่แหละนะครับ ก็เป็น agent เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องใช้งานกับตัว FortiClient ทั้งหมดนะครับ มันให้มองว่าเป็นลักษณะของ optional นะครับ ซึ่ง ถ้ากรณีอย่างเราต้องการใช้พวกฟีเจอร์บางอย่างที่เป็น Advanced อย่างเมื่อกี้ที่มีพูดถึงไปบางส่วนเนี่ยนะครับ ก็อาจจะต้องมีติดตั้ง FortiClient ลงไปนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น การใช้งานพวก native app อย่างเงี้ย application launch พวก PuTTY พวก อาร์ ดี พี Remote Desktop อะไรพวกเนี้ยนะครับ มา require ว่าจะต้องใช้งานผ่านตัว FortiClient นะครับ Endpoint จะต้องมีการติดตั้ง FortiClient ลงไปนะครับ การติดตั้ง FortiClient ลงไปก็จะช่วยในเรื่องของการทำพวก real time screen recording อย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามี FortiClient ปุ๊บ มันสามารถอัปโหลดพวกทำ real time record ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นถ้าไม่มี FortiClient เป็นภาพของการใช้งานพวก extension นะครับ connect เป็น extension แทนเนี่ย extension มันจะ record เหมือนกันนะครับ สามารถทำ record screen อะไรพวกนี้ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็น extension เนี่ยมันจะหลังจาก session terminate ไปแล้วจบ session ไปแล้วเนี่ยนะครับ มันถึงจะทำการอัปโหลดในส่วนของพวก recording ต่างๆนะครับที่มีการเก็บเอาไว้นะครับ จะมันจะต่างกันเล็กน้อย มันจะไม่เป็นภาพในลักษณะที่เป็น real time recording นะครับ ถ้ากรณีเป็นการใช้งานผ่านเว็บโดยทั่วไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีการลง client นะครับ แต่ก็มีข้อจำกัดบางอย่างเหมือนที่บอกไปแล้วนะครับ ไม่อาจจะไม่ support กับพวกแอปพลิเคชัน native application ที่มีการใช้งานพวก advanced feature อะไรพวกนี้ ครับ แล้วก็ตัว FortiClient FPAM เมื่อกี้ที่พูดถึงเนี่ยนะครับ ก็เป็น agent นะครับที่ให้เราโหลดได้ฟรีนะครับ ในกรณีที่เป็นการใช้งานในลักษณะที่เป็น standalone นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น FortiClient นะครับ ที่จะเอามาทำภาพที่เป็น ซี ที เอ็น เอ นะครับ อันนี้ก็ต้องมีตัว FortiClient ที่มีตัว อี เอ็ม เอส นะครับ เพื่อที่อะไรนะครับ เพื่อที่จะ อี เอ็ม เอส จะเป็นตัวเก็บรวบรวมในส่วนของพวก ซี ที เอ็น เอ tag แล้วก็คอย distribute นะครับ ไปอัปเดตไปบอกในส่วนของ Gateway นะครับ รวมไปถึงตัว FortiPAM Server ได้ด้วยนะครับ ปัจจุบันนะครับ ในส่วนของ agent นะครับ ก็ จะ มีเฉพาะในส่วนของ Windows นะครับ ที่ support ลักษณะเป็น fully แล้วนะครับ ส่วนอื่นเนี่ยยัง โอ เอส อื่นอาจจะยังยังไม่ cover นะครับ ในส่วนของหัวข้อ Monitoring นะครับ ก็แน่นอนนะครับ ก็เก็บรวบรวมรายละเอียดต่างๆ การใช้งานต่างๆ การ access การเข้าถึงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น login ในส่วนของ user monitoring นะครับ ดูว่ามีใคร login เข้ามาใช้งานบ้างนะครับ ทำในส่วนของ active session นะครับ เช็คว่ามีการเข้าถึงนะครับ แต่ละ session เนี่ยมีการเข้าถึงเข้าใช้งาน access อะไรบ้าง มีการปรับเปลี่ยน เพิ่มเติมลบ เพิ่มลดข้อมูลต่างๆนะครับ อะไรบ้างนะครับ แล้วก็ จนไปถึงในเรื่องของการเก็บ record เป็นลักษณะของวิดีโอนะครับวิดีโอ record สามารถเรียกดูย้อนหลังได้นะครับ ว่าอยากจะดูว่ามี session นี้ที่ล็อกอินโดยแอดมินคนนี้นะครับ เข้ามาเมื่อวานเนี่ยเขาเข้ามาทำอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถเรียกดูเป็นลักษณะของวิดีโอ record ย้อนหลังได้ โอเคนะครับมาพูดถึงภาพของ Zero Trust นะครับ ก็ Zero Trust หลาย ๆ ท่านน่าจะเคยได้ยินโซโซลูชันนี้ของ Fortinet ของเรา มาสักพักละเราเราพูดมาเป็นปีแล้วนะครับ ก็ Zero Trust จริง ๆ ก็เข้ามาช่วยเติมเต็มนะครับ ในเรื่องของการใช้งานผ่าน วี พี เอ็น นะครับเป็นหลักนะครับ ใช้งานรีโมทเข้ามา work from anywhere อะไรพวกนี้นะครับ Zero Trust ก็จะมาช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการ access จากข้างนอกเข้ามานะครับนอกแทนที่ วี พี เอ็น ทั่วไปเนี่ยมันจะตรวจเช็คแค่ credential อย่างเดียวนะครับ username password นะครับโอเคถูกต้องครบถ้วนนะครับ ก็สามารถเข้าใช้งานได้นะครับ แต่ Zero Trust เนี่ยจะเป็นการเช็คในส่วนของ health ของ client ด้วยนะครับ เวลาที่เขาจะล็อกอินเข้ามานอกจาก credential username password ที่ต้องมีครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องแล้วเนี่ยนะครับ status หรือว่า posture นะครับของ client เนี่ยนะครับก็ต้องอยู่ใน list ที่เราอนุญาตให้ใช้งานด้วย ในที่นี้ยกตัวอย่างเช่น ต้องมีการติดตั้ง antivirus antivirus ต้องอัปเดตไม่มีช่องโหว่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ Zero Trust เนี่ยครับสามารถตรวจสอบแล้วก็ครอบคลุมไปถึง posture ของ endpoint ได้เลยนะครับ แล้วก็ยังเป็นการใช้ตรวจเช็คการใช้งานในในลักษณะ per application per session นะครับ สามารถเช็คทุกๆ ครั้งนะครับที่มีการ ปรับเปลี่ยนหรือมีการเปลี่ยนแปลงการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็น service หรือแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ก็ จะได้ยินมีมที่ได้ยินบ่อยๆนะครับก็คือ never trust always verify นะครับ ก็ Zero Trust ก็จะมาทำในส่วนของเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ภาพของ Zero Trust แต่เดิมเนี่ยนะครับ มันจะเป็นการที่ user นะครับ แล้วก็ client เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะ connect ไปที่จุดไหนก็ตามนะครับ มันจะวิ่งมาคุยกับ Application Gateway ในที่นี้ก็คือภาพเดิมเนี่ยมันจะเป็น FortiOS นะครับ ก็คือเป็นตัว FortiGate นะครับที่ติดตั้งอยู่ตามจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น On-Prem FortiGate On Cloud รวมไปถึง SASE นะครับ แล้วถึงจะให้ปล่อยผ่าน traffic พวกนี้ครับวิ่งไปยัง ปลายทางหรือว่า Target นะครับแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เขาเรียกเข้ามาใช้งานได้นะครับ แต่พอ เราเอาภาพของ PAM เนี่ยนะครับมา implement เข้ามาเพิ่มเติมนะครับ แทนที่จะเป็นการวิ่งไปคุยกับ gateway อย่างเดียวนะครับ มันก็สามารถเอารายละเอียดของพวกนี้นะครับ ซี ซี เอ็น เอ tag นะครับ มาอัปเดตบอก FortiPAM นะครับ แล้วถึงจะให้ PAM เนี่ยอนุญาตนะครับ หรือให้ authorize ในการเรียกเข้าไปเรียกใช้งานในส่วนของพวกเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือว่าตัว Network Infrastructure ที่เป็น Critical Access ที่เราให้ PAM control เอาไว้ได้นะครับ ภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าดูง่ายหน่อยก็คือจะดูเป็นลักษณะของ flow นะครับ flow ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราจะต้องมีการลงตัว FortiClient ก่อนนะครับ เพื่อที่อะไรนะครับ ก็เพื่อที่จะดูรายละเอียดของ status ของ Client นะครับ ว่าตอนนี้มีแอปอะไรติดตั้งใช้งานอยู่บ้างนะครับ มีแอนตี้ไวรัสไหมติดไวรัสไหมมีช่องโหว่ไหมนะครับ ใครเป็นคนใช้งานในส่วนของแต่ละ endpoint ตัวนี้นะครับ แล้วก็ Client นะครับ FortiClient เนี่ยก็จะทำการอัปเดต ซี ซี เอ็น เอ Telemetry เนี่ยนะครับไปหาตัว อี เอ็ม เอส นะครับในลักษณะที่เป็น real time นะครับ เวลาเกิดมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับบนตัว Client ทั้งหลายนะครับ มันก็จะทำการส่ง ซี ซี เอ็น เอ Telemetry เนี่ยไปอัปเดตบอกไอตัวก้อนกลมๆสีแดงเนี่ยนะครับตัว FortiClient Endpoint Management Server นะครับว่าตอนนี้ status ของมันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปนะนะครับอาจจะติดไวรัสหรือมีช่องโหว่นู่นนี่นั่นต่างๆนะครับ พอ FortiClient อี เอ็ม เอส เนี่ยนะครับได้รับอัปเดตนะครับจาก Client มานะครับแน่นอน อี เอ็ม เอส ไม่ได้เก็บรายละเอียดพวกนี้นะครับไว้อยู่บนตัวเองคนเดียวนะครับ อี เอ็ม เอส ก็จะแชร์นะครับข้อมูลต่างๆ พวก ซี ซี เอ็น เอ Tag ทั้งหลายเนี่ยนะครับที่มีการอัปเดตมีการปรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับไปบอก gateway ต่างๆนะครับที่เชื่อมต่อกันผ่านตัว Fabric นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า FortiGate นะครับที่สาขานะครับที่ Campus ที่ Branch ที่ Data Center รวมไปถึง FortiGate ที่อยู่บน Cloud นะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเรามีเพิ่มในส่วนของตัว FortiPAM เพิ่มเติมเข้ามานะครับ FortiEMS ก็สามารถอัปเดตรายละเอียดพวกนี้นะครับไปบอก PAM ได้นะครับเพื่อที่ PAM จะมีข้อมูลรายละเอียดของ Health นะครับ Posture ของ Endpoint นะครับเวลา Endpoint เนี่ยต้องการจะวิ่งเข้ามาใช้งานในส่วนของ Resource ที่ PAM cover หรือว่า Control ควบคุมอยู่นะครับเราก็สามารถทำ policy ในส่วนของ ซี ซี เอ็น เอ Tag ตรงนี้นะครับบนตัว FortiPAM เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเกิด connection ขึ้นมานะครับไม่ว่า endpoint นะครับจะ connect ไปที่จุดไหนก็ตามนะครับจะ connect ไปที่ branch ที่สาขาหรือ connect มาที่ตัว PAM ตรงๆนะครับเพื่อที่จะมาเรียกใช้งานขอเข้าถึงพวก critical access ที่เรา control หรือควบคุมอยู่เนี่ยนะครับตัว PAM เนี่ยก็สามารถทำในส่วนของ ซี ซี เอ็น เอ นะครับ policy ด้วยเพิ่มเติมเข้าไปด้วยนะว่ายกตัวอย่างอย่างเช่นอาจจะต้องเป็น ชุด network ไหนนะครับของ Client จุดไหนถึงเข้าได้นะครับ ซี ที เอ็น เอ มี tag อะไรบ้างนะครับ tag ติดไวรัส tag มีช่องโหว่ tag ไม่ได้ join domain หรือพวกนี้นะครับห้ามเข้าใช้งาน tag อยู่ network ชุดไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้หรือไม่ให้เข้าใช้งานได้บ้างนะครับ โอเคนะครับถ้าข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับครบถ้วนนะครับก็ PAM ก็จะอนุญาตนะครับให้ Client นะครับที่มี ซี ที เอ็น เอ ที่เป็นสภาวะที่เรียกว่าปกติหรือว่าที่อนุญาตให้มีการใช้งานนะครับเข้าถึงนะครับหรือว่าสามารถ access resource ต่างๆนะครับผ่าน PAM ได้โอเคนะครับสรุปนะครับก็ในส่วนของ PAM เนี่ยนะครับหน้าที่หลักๆของมันก็คือจะมาช่วยในเรื่องของการทำ secure พวก critical asset ต่างๆนะครับทำ manage ในการเข้าถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเซิร์ฟเวอร์นะครับพวก network security product ต่างๆรวมไปถึงพวก โอ ที device ด้วยนะครับแทนที่เราจะมีการอนุญาตให้เข้าถึง distribute ในส่วนของพวก credential ต่างๆไปให้ user ใช้งานนะครับเราก็บังคับให้เขามาใช้งานผ่านตัว PAM ซะนะครับแล้วก็ PAM จะเป็นตัวบริหารจัดการในเรื่องของ credential พวกนี้ให้เองนะครับทำในเรื่องของพวก automatic password changing ได้นะครับรวมไปถึงในเรื่องของการให้สิทธิ์ในการเข้าถึงนะครับ privilege access นะครับทำ access เช็คจากในเรื่องของ ซี ที เอ็น เอ tag ได้นะครับทำในเรื่องของ Secure File Transfer นะครับทำ file scanning นะครับเช็คในเรื่องของการอัปโหลดดาวน์โหลดไฟล์ได้นะครับว่ามีติดไวรัสมีมัลแวร์อะไรพวกนี้รวมอยู่ด้วยหรือเปล่าครับรวมไปถึง integrate กับพวก multi factor authent Forti token อะไรพวกนี้ต่างๆได้ด้วยนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับก็มีการเก็บ monitor รวมไปถึง audit session ต่างๆนะครับเก็บรวบรวมเป็นลักษณะของวิดีโอ record นะครับเป็น keystroke เป็นเมาส์อะไรพวกนี้นะครับเราสามารถเรียกดูย้อนหลังได้นะครับต้องตามความต้องการนะครับก็ในส่วนของ Product FortiPAM อัปเดตก็มีประมาณนี้ครับคิดว่าใน session ถัดไปนะครับเดี๋ยวยังไงอาจจะมาทำ demo นะครับในส่วนของตัว FortiPAM นะครับให้ดูอีกอีกครั้งหนึ่งใน session อัปเดตครั้งถัดไป